วันนี้นะคะผึ้งจะเอาเมนูขนมหวานอย่างสาคูกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะสอนวิธีการต้มกล้วยยังไงให้สีแดงสวยเนื้อเหนียวเหนบหนับสอนวิธีการต้มสาคูให้เม็ดใสไม่เละ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ผึ้งจะเลือกใช้กล้วยน้ำว้าที่เปลือกเหลืองผสมเขียวนะคะ เนื้อจะได้เหนบหนับเวลานำไปต้มเนื้อไม่เละ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็นำกล้วยนะคะ ลงไปต้ม ผึ้งจะใช้เวลาในการต้มกล้วยอยู่ 1 ชั่วโมงนะคะ ยิ่งใช้เวลานานนะคะ เนื้อกล้วยจะสีแดงสวย เราต้มสุกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำแล้วก็พักให้เย็นตัว พอกล้วยของเราเย็นตัวแล้วก็แกะเปลือกนะคะ ออกให้หมด จากนั้นก็ทำการผ่าครึ่ง เนื้อกล้วยที่ได้นะคะ จะมีความเหนียวเหนบหนับ แล้วก็สีแดงสวยน่าทานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทำกล้วยบวชชี จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการได้เลย เดี๋ยวเรามาทำตัวสาคูการต้มน้ำให้เดือด จากนั้นนำเม็ดสาคูลงไปต้มในน้ำที่เดือด แล้วทำการคนนะคะ ไม่ให้เม็ดสาคูติดกัน แล้วก็ทำการต้มต่อ เราจะต้มจนตัวสาคูสุกใช้เวลาในการต้ม 15 นาที แล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็เอาตัวสาคูแช่ไว้ในน้ำร้อนแบบนี้นะคะ 20 นาทีจะทำให้เม็ดสาคูใส เมื่อครบเวลา 20 นาทีเราก็ตักมาแช่ในน้ำเย็น จากนั้นก็ตักมาสะเด็ดน้ำ เนื้อสาคูจะได้เม็ดใสเนื้อไม่เละแบบนี้ เดี๋ยวเรามาทำตัวกล้วยบวชชีกัน ผึ้งจะใช้น้ำมะพร้าวในการทำกล้วยบวชชี แล้วก็ใช้เนื้อมะพร้าว ใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยใบเตยนะคะ ใส่เกลือด้วยค่ะ แต่ผึ้งลืมถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปต้ม จากนั้นนะคะ พอเดือดเราก็เอาเนื้อกล้วยที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วใส่ลงไปต้มได้เลย แล้วก็คนนะคะ ผสมให้เข้ากัน พอเดือดอีกรอบก็เอาหัวกะทินะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการคนผสมนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ต้มต่อจนตัวกะทิเดือด จากนั้นให้ทำการปิดไฟนะคะ แล้วก็ ยกมาตั้งพักได้เลยค่ะ ตัวกล้วยบวชชีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทานคู่กับตัวสาคู ตักกล้วยบวชชีนะคะ ราดลงไปบนตัวสาคูนะคะ สูตรนี้หวานกำลังดีค่ะ มีความเข้มข้นของกะทินะคะ ทานคู่กับเนื้อกล้วยที่มีความเหนียวเหนบหนับนะคะ เพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน ใส่สาคูลงไปนะคะ ยิ่งอร่อยมากๆ ลองเอาไปทำกินหรือว่าจะทำขายก็ได้ค่ะ